สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบห้า นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะวันนี้ก็นะคะอาจจะลงคลิปช้าเหมือนเดิมนะคะแต่ก็อีกไม่กี่วันนะก็คงจะเป็นปกติพี่น้องคะลงช้าดีกว่าไม่ลงนะคะพี่น้องนะเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องนะตอนนี้คุณป้าหมอก็ยังเฝ้าอ่าแม่อยู่นะก็เลยไม่สะดวกนะคะในเรื่องของการอัดคลิปเนาะยังไงแล้วเสียงค่อยไปก็ให้พี่น้องนะคะ เปิดเสียงหน่อยนะคะในโทรศัพท์ของเรานะคะเราก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะมาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะพี่น้องคะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะและพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะร่วมบุญกับป้าหมอนะยังยังไม่หมดยังไม่ปิดรับนะคะการร่วมบุญนะคะจะปิดรับการร่วมบุญวันที่สิบเก้านะคะพฤศจิกายนนี้นะคะนะเราก็จะได้ทอดกฐินกันนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นรับบุญกุศลร่วมกันนะเอาละค่ะพี่น้องนะคะเพื่อไม่เสียเวลามาค่ะมาทำนายดวงรายวันกันเนาะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะขออนุญาตจับไพ่นะคะจำนวนสี่ใบนะคะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นั้นดูว่าเรื่องของงานเด่นนะคะเรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องของนะความเป็นอยู่นี่ดีขึ้นเนาะความเป็นอยู่ดีขึ้นโชคดีในเรื่องของอาหารการกินเนาะใครที่สุขภาพนะคะไม่ดีก่อนหน้านี้ก็เริ่มหายแล้วถ้าขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ส่วนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้คือเรื่องอารมณ์นะกับบริวารเพื่อนร่วมงานนะคะลูกน้องลูกน้องนะคะรวมถึงว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะยุ่งงานยุ่งยีรุงตุงนังว่าอย่างนั้นนะคะงานไม่เป็นระบบแล้วก็มีในลักษณะของ บริวารที่ไม่ค่อยสามัคคีกันประมาณนี้ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เรื่องอารมณ์สำคัญค่ะนะคะเราเป็นหัวหน้าเขาเป็นเจ้าของกิจการนะอืมเราก็จะต้องใช้ความรักความเมตตานะคะอย่าบ้าพลังอย่าใช้อำนาจนะคะไม่งั้นลูกน้องจะหนีหมดนะสำหรับราชินี ดาบก็จะทำนายไปในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะหนึ่งและก็สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่ห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันจันทร์อ่านะพี่น้องวันจันทร์จริงๆแล้วเนี่ยตัวตนนะคะค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สิน มรดกหรือมีเงินก้อนเข้ามานะว่าอย่างนั้นนะคะในวันพรุ่งนี้ก็บางท่านก็อาจจะต้องมีความรู้สึกว่าจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือตัดสินเรื่องใดเรื่องหนึ่งว่าอย่างนั้นนะคะนี่สำหรับไพ่บุญบาปขึ้นลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกได้ด้วยภูมิแพ้ได้ด้วยนะขึ้นเดทอีกต่างหาก ดังนั้นพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของสุขภาพระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะนี่อย่างนี้นะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของการรักษานะคะเข้าโรงพยาบาลหรือประมาณนั้นหรือนะคะนำบริวารไปโรงพยาบาลนะเหมือนคุณป้าหมอนี่จะตรงสองวันแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่มีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือเรื่องที่จะ ไม่สามารถบอกใครได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไม่ไหวเราก็จะต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวแต่ยังไงแล้วทุกอย่างนะคะจะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีเพราะไพ่ตัวตนขึ้นหนึ่งเหรียญนั่นเองค่ะก็คือไพ่โชคดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะสองศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคารนะคะภาระงานหนักนี่หนักหน่วงนะคะนี่อย่างนี้เลยนะสำหรับสิบไม้เท้านะและก็ให้ระมัดระวังในวันพรุ่งนี้จะมีเรื่อง ไม่สบายใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราหรือผู้ถือกฎหมายก็ได้นะคะพี่น้องวันอังคารฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่ไพ่บอกเลยเห็นไหมคะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเนี่ยนะเราจะไปต่อกรกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราเนี่ยไม่ได้เนี่ยให้เป็นพระสังฆราชนะคะนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพเหมือนกันนะดูว่าจะนอนไม่หลับเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอ่าและเราก็จะรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายได้นะสำหรับเก้าดาบนะและอาจจะมีเรื่องที่กลุ้มใจนะคะเครียดเนี่ยนะคะแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยคนนะมันก็มีเรื่องเครียดทั้งหมดแหละค่ะนะคะพี่น้องมีเรื่องเครียดทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะแต่ค่ะแต่พี่น้องวันอังคารค่ะถ้าคืนนี้เรามัวแต่คิดเครียดเรานอนไม่หลับพรุ่งนี้เรานอนยาวเลยนะไม่สบายนะคะสำหรับเก้าดาบขึ้นแบบนี้เนี่ยค่ะนะอ่ะโอเคระมัดระวังก็คือเรื่องเดียวก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะและก็เรื่องของอ่าการที่เราจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะเลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ห้าเก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ อ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ายึดเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องวันพุธกลางวันดีเด่นในเรื่องของการเงินนะคะเห็นไหมคะสามารถที่จะควบคุมเงินได้แล้วและในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้านะ นะคะและก็สามารถจะเก็บเงินได้แล้วด้วยนะ พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ ไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะนี่สำหรับหกดาบไม่น่ากลัวนะคะทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแต่สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกิจการการงานเรื่องของอ่าที่อยู่อาศัยบ้านช่องเนี่ยนะคะหรือกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวถือว่าดีเด่นสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าสี่ไม้เท้าฉะนั้นแล้วป้าหมอถือว่าไพ่ออกมาดีเกือบทั้งหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านของเราก็ได้ค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่ แปดนะคะและก็หก สี่ สี่ แปด หก สี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนแน่พุธกลางคืนเป็นแบบไหนนะคะจริงๆแล้วไพ่ตัวตนขึ้นนะคะเอ่อชัตริกก็คือมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันพุธกลางคืน ก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องกฎหมายเหมือนกันนะอ่าเกี่ยวกับพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็ขึ้นสิบดาบป้าหมอจะทำนายเรื่องนี้ก่อน พี่น้องวันพุธกลางคืนท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนาะพรุ่งนี้นะคะจบเลยนะคะอืมจบเลยนะคะจบและถามว่าเราได้รับความยุติธรรมไหมได้รับความยุติธรรมได้รับการช่วยเหลือและเราก็จะชนะเพราะว่าขึ้นไพ่ดาบสวมมงกุฎนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้อง ต้องต้องแนะนำนะคะก็คือเรื่องสุขภาพเหมือนกันสุขภาพก็คือในส่วนของ นะคะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะนี่แผ่นหลังทั้งหมดเลยให้ระมัดระวังนะคะอย่ายกของหนักนี่ว่าอย่างนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะส่วนในเรื่องของการงานก็ยังเด่นอยู่นะคะกัลยาณมิตรนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีหุ้นส่วนที่ดีนะคะอ่าถ้าขายของก็มีออเดอร์สั่งเข้ามารัวๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะคะฉะนั้นแล้วระมัดระวังสองเรื่องแต่คิดว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อบทกฎหมายก็น่าที่จะจบนะคะและก็ได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็สามห้า หนึ่งศูนย์ สามห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดูว่าจะอึดอัดลังเลสงสัยนะคะมีเอ่อหนึ่ง เอ่อมีทางเลือกให้เลือกว่างั้นและก็มีความรู้สึกว่าตึงเครียดไม่อยากจะเลือกนี่อย่างนี้แล้วก็ในส่วนของสุขภาพให้ระมัดระวังเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาค่ะแต่ไพ่โชคดีขึ้นนั่นหมายความว่าถ้ามีปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะจัดการได้แก้ไขได้นะคะลื่นไหลนะคะนี่แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามามีการเงินหมุนเข้ามานะคะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะนี่อย่างนี้ได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องวันวันพฤหัสบดีนะคะอ่าและก็สิ่งที่ ระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือระมัดระวังนะคะบริวารนะคะจะทิ้งภาระงานไว้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีหรือทิ้งความเดือดร้อนให้เรารับผิดรับชอบแทนอันนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่า ที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์สองสามค่ะหนึ่งศูนย์สองสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ดีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการเงินดีขึ้นนะคะและก็การงานก็เด่นนะคะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะโปรเจกต์งานใหม่ๆและมีพลังมีไฟทุกอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้ในสิ่งที่รอคอยนะคะนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะสำหรับ The World ขึ้นนะคะและก็เรารอคอยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะรอจังหวะรอโอกาสในเรื่องของการขยับขยายในส่วนของกิจการการงาน ก็จะ ประสบความสำเร็จนะเพราะมีไพ่ดีสุดอยู่นะคะในในสี่ใบนี้มีไพ่ The World ขึ้นก็แสดงว่าให้เราสบายใจได้นะคะว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยจะนะคะ สำเร็จทุกเรื่องเลยนะในวันพรุ่งนี้นะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง สอง และก็หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นไพ่ขึ้นสตาร์นะคะพี่น้องระวังเนาะระวังการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะแล้วก็การเอ่อเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการกฎหมายผิดกฎผิดระเบียบนี่ไม่ได้เลยนะคะงานสีเทาๆนี่นะเรื่องของการเงินนะคะมีความรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้ถ้ามีภาระเรื่องเงินนะก็ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะมีเงินเข้านะคะพี่น้องขานะก็อย่าได้กังวลนะแล้วก็ในส่วนของบริวารครอบครัว เราก็ได้รับการช่วยเหลือจากบริวารครอบครัวนะคะเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะและก็ โดยเฉพาะในบุตรหลานนี่อย่างนี้นะคะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้าและก็หกศูนย์ค่ะหนึ่งห้าหกศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ